สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเพจเรื่องของกูรูกับผมไก่วิทยวัฒน์วันนี้จะขอพาเพื่อนๆท่านไปชมพระสำคัญของจังหวัดอ่างทองนั่นก็คือพระวัดนกอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองพระวัดนกอายุการสร้างผมเชื่อว่าเกินหนึ่งร้อยปีนะครับและประวัติการสร้างมีความเกี่ยวพันกับวัดปากคลองมะขามเฒ่าแน่นอนครับพระวัดนกมีแม่พิมพ์ลักษณะรูปประพันธ์สันฐานคล้ายกับพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งเจ้าวาดวัดนกในอดีตท่านเป็นผู้สร้างพระชุดนี้ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและพิมพ์พิเศษหลายๆองค์ด้านหลังรอยจานเป็นลายมือเดียวกับพระของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเราไปดูกันว่า ห้า นาทีดูพระเป็นเล่นพระได้กับพระวัดนกจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับพระวัดนกมีหลายแม่พิมพ์ครับตั้งแต่พิมพ์ใหญ่ พิมพ์แซยิด พิมพ์เล็ก พิมพ์แม่นางกวัก พิมพ์เกตกุ และพิมพ์พิเศษ มวลสารที่สร้างพระวัดนกจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมน้ำมันตั้งอิ้วพระวัดนี้เป็นพระบรรจุกรุนะครับผิวพรรณหลายๆองค์จะมีคราบกรุให้เห็น มาดูพิมพ์ด้านหน้ากันครับพิมพ์ด้านหน้าทุกพิมพ์จะมีลักษณะเส้นสายที่เรียวคมชัด ในพิมพ์พิเศษด้านหลังจะมีรอยจานเปียกนะครับองค์ที่มีจานด้านหลังจะมีการลงเหล็กจานในตอนที่พระยังเปียกหมาดๆอยู่นะครับซึ่งเป็นเส้นคมชัดลึกลงไปและเช่นเดียวกันครับพระวัดนี้สังเกตหลักๆพระจะเป็นการตัดสองขอบโดยแม่พิมพ์ด้านหน้าเมื่อกดพิมพ์แล้วเนื้อที่ปลิ้นออกด้านข้างผู้สร้างจะใช้ของมีคมผมเชื่อว่าเป็นมีดนะครับทำการตัดขอบข้างดังนั้นพระวัดนี้จะเป็นการตัดสองขอบโดยด้านหน้าจะเป็นแม่พิมพ์บังคับเนียนเรียบและด้านหลังจะเป็นการตัดหยาบบ้างละเอียดบ้างจะปรากฏให้เห็นนะครับว่าเป็นการตัดสองขอบ มีการสร้างหลายเนื้อนะครับโดยหลักๆจะเป็นเนื้อดำเนื้อเทาและเนื้อที่หายากคือเนื้อขาว ค่านิยมของพระวัดนกนะครับ องค์สวยๆอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลายๆหมื่นในองค์ที่เป็นพิมพ์พิเศษ และมีความสวยมากๆครับ ปัจจุบันพระวัดนกยังมีให้เห็นในท้องสนามนะครับสำหรับท่านที่ดูเป็นแล้ว ถ้าเจอพระวัดนกสวยๆผมอยากให้ท่านเช่าหาเก็บไว้นะครับ อนาคตพระวัดนี้แพงแน่นอนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจเรื่องของกูรูกับ ห้า นาทีดูพระเป็นเล่นพระได้สำหรับ อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปชมพระอะไรวัดไหนติดตามได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นตรงนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคำติชม ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ อี พี หน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ